เอ๋ มิราโพสต์แล้วหลังประจักษ์ชัยที่ถูกศาลตัดสินใจคดีหมิ่นประมาทไพบูลย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ศาลจังหวัดเลยกับนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเจ้าตัวขอค่าจ่ายเพลงในไหทองคำแรกคาแรคเตอร์นักร้องนักแต่งเพลงชื่อดัง พร้อมกับด้วยทนายความเข้ามารับฟังคำพิจารณาคดีที่หนึ่งอาญาที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบห้า สี่สิบสี่ หกสิบสี่ ที่พิจารณาคดีสศาลต่อศาลจังหวัดเลยก็ที่รู้ว่า ครูไพบูลย์แสงเดือนเป็นนักแต่งเพลงชื่อดังฟ้องหมิ่นประมาทนายห้างประจักษ์ชัยเป็นเงิน ยี่สิบ ล้าน โดยมีการข้อครูไพบูลย์เป็นทนายโจ้มาร่วมเข้ารับฟังพิจารณาโดยการใช้เวลา สามสิบ นาที มีคำพิจารณาให้จำคุกนายประจักษ์นายห้างประจักษ์ชัยเป็นเวลา สี่ ปี สิบหก เดือนไม่ไม่ลงอาญานั่นเอง แต่ก็ให้สั่งจ่ายค่าเงินเสียหาย หนึ่งล้านบาท จากนายห้างประจักษ์ชัยพร้อมกับทนายความข้อประกันตัวรูปคดีนั่นเอง ต่อมาประจักษ์ชัยก็ไหทองคำนั้นก็ได้โพสต์ตัดข้อความถูกศาลตัดสินใจที่มีข้อความว่าช่วยเอมิลาปีกว่าแล้วก็มาโดนคดีหมิ่นประมาท โดนคดียังไม่ถึงที่สุดและที่ประกันตัวออกมาสู้คดียาวๆไปเลย ขอบคุณทุกคนครับที่กำลังใจฟ้ามีตาครับ ผมไม่ได้เสียเพราะว่าผมเป็นผู้ช่วยผู้หญิงทำคำคนหนึ่งที่ถูกรังแกผมก็โดนคดีหมิ่นประมาทและใครเนาะโดนคดีพรากผู้เยาว์ล่าสุดเอมิรา ดิษวราชิตได้แชร์ข้อความถึงประจักษ์ชัยไหทองคำพร้อมกับข้อความว่าหนูขอโทษด้วยเด้ออาอาจารย์เป็นที่ต้นเหตุที่เรื่องนี้ขอบคุณอาจารย์ที่ตลอดที่ผ่านมาที่ช่วยเหลือ ที่เคยช่วยเหลือหนูและไม่เคยทิ้งหนูเลย